สวัสดีครับ พามาฟังการ Mix and Match การจัดชุดให้เข้ากันระหว่าง tweeter สองแบบของ Ground Zero แหลมต้น เครื่องเคาะ มาจากแหลม horn ตัวนี้นะครับ Ground Zero ปลายแหลมประกายแหลม ผิวๆ มาจาก tweeter Ground Zero รุ่นนี้ครับ นั้นการ Mix and Match สำคัญนะครับ อยากได้แหลมทั้งต้นทั้งปลาย ต้องใช้ tweeter Ground Zero สองรุ่นสองแบบ จะตั้งใจฟังเพลงนี้นะครับ ตั้งใจฟัง snare ฟัง hi-hat ฟังการตีฉาบ ตีแฉ ตี ride ตีโดม ตีใบ เสียงตี เสียงสั่นของฉาบของแฉ วันนี้ได้ยินครบชัดเจนครับ เปิดเพลงจากโทรศัพท์มือถือ Bluetooth Audio ยิงตรงเข้า DSP Rebec สิบสอง Channel ขอย้ำ DSP Rebec สิบสอง Channel ฟังดีทั้งดังทั้งเพราะ ฟังกันครับ ระยะหวังผล สิบห้า เมตรนะครับ
เส้นทางที่เราจะมุ่งไป เรื่องราวมากมายในชีวิต หนทางที่เดินฉันลิขิตเองเอง คือความสดใสของวัยรุ่น วุ่นวายก็มีในบางครั้ง ฉันกำหนดเองในเส้นทางเดินของใจ จักรยานที่เองไม่มีใครมาลากไปทางเดินของใครของมันและฉันกับเธอจะไปด้วยกันขี่ไปพร้อมกันจักรยานสีแดง ฝันที่อยู่ไกลในใจมี แม้นานกี่ปีจะไปถึง ยากเย็นแค่ไหนไม่คำนึงจะไปเจอวันที่สวยงาม จักรยานที่เองไม่มีใครมาลากไปทางเดินของใครของมันและฉันกับเธอจะไปด้วยกันขี่ไปพร้อมกันจักรยานสีแดง
ทั้งชัด ทั้งผิว มีทั้งแหลมต้น มีทั้งแหลมปลาย โอ้โห ครบจริงๆ เสียงซับเบสจากกระเดื่องกลองจากสายกีตาร์เบสก็คมชัด อันนี้นะครับ ครบทุกอรรถรสดนตรี ต้อง Ground Zero และ chainatsound สวัสดีครับ